ครับ เนื่องจากว่าจากตะไคร่เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะ เลยทีเดียว นะเดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยน หลอด UV นะครับให้ขนาดวัตต์มันเยอะขึ้น นะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าหลังจากที่เปลี่ยนแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง ครับผมสวัสดีครับ ก็จากที่ผมให้ดู น้ำ นะครับจากที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือมันมีพวกตะไคร่น้ำค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ เดิมทีเราใช้ตัว UV ขนาดเล็กมากนะครับเบียดวัตต์เองนะครับก็ทดลองแล้วนะครับดูแล้วไม่น่าจะได้ผลนะก็เลยเปลี่ยนมาเป็น หลอดขนาดใหญ่ เนี่ย นะครับ หลอดอันนี้จะ60วัตต์นะครับ60วัตต์ความยาวอยู่ที่ประมาณ 80เซนติเมตรนะครับเนี่ยหลอดยาว นะครับก็แต่สายที่เขาให้มาเนี่ยมันความยาวอยู่ที่ ประมาณ2เมตร 2เมตร90เกือบ3เมตรนะครับแต่ดูแล้ว ก็คือมันจะไม่พอความยาวไม่พอก็เลยต้อง มาตัด สายแล้วก็ ต่อนิดนึง นะครับ เพื่อที่จะให้ความยาวของ สายเนี่ยมันปลั๊กพอดีนะครับเดี๋ยวเรามาตัดต่อสายแป๊บหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ เอาไปใส่ใน ช่องกรอง นะครับ คือตอนแรกก็สั่งมาที่ Lazada ครับแต่ว่าShopee ครับร้าน Shopee อันเล็กๆนี่นะสั่งมาที่ Shopee ก็เข้าใจผิดนะครับก็นึกว่ามันจะเป็นแท่งยาว นะครับพอซื้อเข้ามาแล้วปรากฏว่าสั้นเล็กเดียวนะครับเล็กนิดเดียวซึ่งก็ตอนแรกก็มองแล้วว่ามันไม่น่าจะพอครับ <laughs> ก็แต่ก็ซื้อมาแล้วก็เลยลองใช้ไปก่อนนะก็ ตอนนี้ก็ซื้อมาใหม่นะก็คิดว่าน่าจะทำให้น้ำ ตะไคร่น้ำหรือ เชื้อโรคต่างๆน้อยลงนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับก็แทงไม่ลอยน้ำครับ เดี๋ยวผมไปลองดูก่อนว่าโอเคไหม นะครับ โอเคครับก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา เอามาใส่ในช่องกรองนะครับ ก็ ช่องกรองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็ยกช่องกรองขึ้นก่อน ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมใส่ในช่องแรกเลยนะครับใส่ในช่องแรก นี่เลย ก็ เดี๋ยวต้องดูว่าใส่ไปแล้วมันจะโอ้โหไม่ลอยครับ โอเคเลยครับ ไม่ลอยตามที่ เพจเขาว่าไว้นะครับ นี้เราซื้อมาที่ Shopee นะ โอ้โหพอดีเลย เรียกได้ว่าซื้อมาได้พอดีเป๊ะเลยความสูง80เซนน่ะ นะตัวหลอดไฟอ่ะ80เซน นะครับก็ วางได้พอดีเลย นะฮะ ถึงพื้นพอดีเลยเพราะช่องกรองผมน้ำจะอยู่ประมาณสัก80เซนนะครับ โอเคเลย ก็ น่าจะประมาณนี้ นะ โอเคครับ นี่ครับ โอเคเนี่ย อันนี้ผมใส่ในช่องแรก นะก็จะประมาณนี้ นะครับคิดว่าน่าจะ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่ เรา ใช้หลอดยาว60วัตต์หลอดนี้นะครับ ผล พวกตะไคร่น้ำพวกอะไรต่างๆจะ โอเคไหมจะลดลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยว มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับเรียบร้อยหลังจากที่ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว ปิดก่อน โอเคครับ ก็ เรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้ายังไงก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า พวกตะไคร่น้ำก็จะดีขึ้นไหม นะครับ ก็อีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง นะครับโอเคครับอ๋อนิดนึงอันนี้ มันเป็นภาษาจีนนะครับ60 วัตต์นะ ยาว80เซน ก็ซื้อจาก Shopee นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ800 บาทอยู่ประมาณ800 กว่าบาท นะครับ ก็ส่งเร็วทันใจนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วจะสั่งที่ Shopee ครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง paichillchill ด้วยนะครับเดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆก็จะ มีมาให้ ทุกคนได้ ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ